เนี่ย Optimal Temp นะครับเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเสื้อมีซิปหรือมีอะไรต่างๆ อยู่ดีๆก็ดูโปรขึ้นมาทันทีนะฮะสวัสดีครับ กล้องไฮสลอนนะครับ และนี่นะครับก็คือ Philips นะครับ GC628 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของทาง Philips เขานะครับร้อยวันพันปีอาจจะไม่เคยเห็นกล้องรีวิวเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ นานมากๆเลย แต่ตัวเนี้ยไม่บอกต่อไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาติดต่อมาแล้วเราได้ลองสินค้าแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเข้ากับไลฟ์สไตล์เรามากๆ ก็เป็นเตารีดที่เป็นมากกว่าเตารีดไปแล้วนะครับแทบจะเป็นสมาร์ทโฟนเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วก็ร้อยวันพันปีเนี่ยไม่เคยต้องรีดเสื้อผ้าด้วยตัวเองเหมือนผมนะครับส่งรีดส่งทำซักแห้งนะครับสำหรับผมเป็นคนกลัวอยู่แล้วเพราะว่าเสื้อผ้าเราซื้อมามีราคานะครับแล้วก็เราก็กลัวจะทำเสื้อผ้าเราเสียใช่ไหมครับอันนี้เป็นอะไรที่ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็จริง ๆ มันเหมือนเป็นเตารีดที่ทำมาสำหรับคนยุคนี้เลยจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาเจาะกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันเจ๋งยังไงนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่ความรู้เป็นศูนย์ในการรีดผ้านะครับอย่างผมก็สามารถใช้ได้ง่ายๆเลยเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่แบบเจ๋งมากๆเลยคือ no burn no burn คืออะไรวางเตารีดตัวนี้ ไว้ตรงไหนยังไงผ้าก็ไม่ไหม้ Optimal Temp นะครับเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเป็นการการันตีเลยว่า no burn แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าลักษณะแบบไหนสินค้าเรามีราคาแพงแค่ไหนก็ตามไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำให้ของของเราเสียหายแล้วก็ที่สำคัญมากๆเห็นอันใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักเบามากเลยทุกคน แล้วถ้าคนถามว่าเอ้ยแล้วถ้าอยากรีดตามปกติล่ะทำยังไงสามารถรีดได้เหมือนกันและอันนี้มีล้อด้วยนะทุกคน เลื่อนได้ แล้วมันสามารถปรับได้ตามสมมติว่าเราอยากจะเอนแค่นี้เราก็สามารถล็อกไว้ได้ หรือว่าอยากจะเป็นนอนเลยก็สามารถรีดผ้าตามปกติได้นะครับ เราก็จะมาใส่น้ำกันก่อนนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดสวิตช์ แล้วก็สังเกตนะครับว่าไฟมันจะกระพริบอยู่นะครับก็รอให้ไฟมันหยุดกระพริบนะครับสามารถเลือกฟังก์ชันได้จากตัว handheld ตัวนี้เลยนะครับก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นเดี๋ยวเรารอเขาแป๊บเดียวครับ สังเกตที่ไฟนะครับตอนนี้เราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เนี่ย ฉันปรับมาหน่อยดีกว่า นี่นะครับก็จะสังเกตว่าละอองน้ำเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะครับแล้วก็ใช้ง่ายมากๆ no burn technology นะครับก็คือรีดบนผ้าแบบไหนก็ได้แล้วก็ต้องมานั่งเลือกอุณหภูมิเองเรารีดอยู่บนผ้าวูแต่ตัวต่อไปเป็นผ้าไหมตัวต่อไปเป็นผ้าคอตเติ้ลเขาก็จะปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับในแต่ละแบบนะรีดเสื้อยืดก่อนดีกว่านะครับ สำหรับคนที่จะใช้ steam นะครับก็สามารถแขวนตรงนี้ได้นะครับยับพอไหมอะ <laughs> เราขยับอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ อ่ะ เร็วมากเลยนะ นี่ เริ่มทีละครึ่งแล้วกันนะครับ ให้เห็นไปเลย ผมว่าคนที่ดูอยู่ถ้าใครเป็นสไตลิสต์เนี่ยจะต้องชอบแน่ๆ เพราะอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันเคลื่อนย้ายสะดวกมากเลยเหมือนที่ผมบอกมันมีล้อด้วยนะครับ สามารถเลื่อนได้เวลาขนไปทำงานออกกองหรืออะไรต่างๆ อันนี้คือเจ๋งมากๆ เดี๋ยวเรามาลองตัวต่อไปดีกว่ามาลองดูกันนะครับ เหมือนเดิม 2 คลิก อันนี้อยากการันตีอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าแบบ No Burn Technology ยังไงผ้าก็ไม่ไหม้นะ เสร็จไปเร็วๆนะครับ ฝั่งหนึ่งเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเสื้อมีซิปหรือมีอะไรต่างๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะอันนี้มันสามารถรีดทับซิปทับกระดุมอะไรต่างๆ ได้เลย อันนี้ผมสามารถทำจีบให้กับเสื้อเชิ้ตได้เลยนะ มันแบบโอเคเลยนะ อยู่ดีๆก็ดูโปรขึ้นมาทันทีนะฮะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเหมือนที่ผมได้ลองใช้มา จริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะมารีวิวเนี่ยมีโอกาสได้ลองใช้มาแล้วประมาณ 3-4 วันนะครับ ก็สนุกสนานแล้วก็จริงๆแล้ว สะดวกมากขึ้นด้วย เพราะว่าอันเนี้ยก็คือเอาไว้ในห้องนอนตัวเองเลยนะครับ ตรงห้องแต่งตัวก่อนจะเข้าไปแปรงฟันปุ๊บ กดสวิตช์ไว้แปรงฟันอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็เอาเสื้อมาแล้วก็พร้อม steam แป๊บเดียวพร้อมใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ให้ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับคนที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของตัว GC628 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ดูข้างล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับส่วนราคาอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีโปรโมชั่นดีๆจากทาง Philips มาฝากทุกคนแน่นอนครับ สรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ Philips GC628 นะครับสะดวกปลอดภัยน้ำหนักเบา การันตีไม่มีผ้าไหม้ด้วย No Burn Technology ครับ